อืมทิพย์จ้าช่วยเอาไปส่งให้คุณประวันหน่อย
สงสัยจะไม่ได้หรอกค่ะพี่โบ เพราะคุณประวันกำชับให้พี่โบขึ้นไปให้ด้วยตัวเอง ทีมไม่กล้าขัดคำสั่งแล้วค่ะ
อ่าไม่เป็นไรนะจ๊ะทิพย์ไปทำงานของทิพย์เถอะ เดี๋ยวพี่ไปเอง
ขอบคุณมากค่ะ
เนียนวางปากกาไว้ตรงนี้นะคะ คุณเป้
ขอโทษค่ะ
คุณเป้ไม่อยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเอางานมาส่งนะคะ
พี่ใส่ทองให้เนียนมารอในห้องนะคะ คุณเป้
เอ่อตามสบายเถอะครับ
ฉันเอางานมาส่งนะคะ
เดี๋ยว ผมมีเรื่องจะปรึกษานิดหน่อย
อ้าว เจอกันแล้วเหรอคะ
ช่วยพาเนียนไปพบคุณติ๋มทีนะ
ค่ะ
เริ่มฝึกงานที่ฝ่ายบุคคลก่อนละกัน
ค่ะ คุณเป้คะเนียนวางปากกาไว้ตรงนั้นนะคะ คุณเป้จะได้ไม่ต้องชนตกไงคะ
ได้ครับ
เชิญค่ะคุณเนียน
ค่ะ
เนียนก็เป็นลูกสาวเพื่อนผม จะมาฝึกงานที่นี่
สวัสดีนะคะ
แต่ผมมาแพ้คุณนะ
ไม่จริงหรอกค่ะ ผู้หญิงแต่งงานมีสามีแล้ว สวยสู้สาวโสดได้ยังไงคะ มีอะไรจะคุยคะ
เชิญนั่งก่อนสิครับ
เรื่องงานหรือเปล่าคะ
เปล่า
งั้นไว้คุยทีหลังแล้วกันนะคะ วันนี้ฉันงานเยอะมาก
เดี๋ยวคุณ
นี่อย่าทำอย่างนี้เลยนะคะ คุณประวัน
คุณรับปากผมยังไง
แล้วเจ้านายกับลูกน้องทั่วไปเนี่ยเขาทำกันแบบนี้เหรอคะ อย่าทำให้เรื่องทุกอย่างมันยุ่งยากมากไปกว่านี้เลยนะคะ คุณรู้ไหม ทุกวันนี้ฉันวุ่นวายใจจนชีวิตฉันไม่มีความสุขอยู่แล้ว ฉันอยากให้เรื่องทุกอย่างมันจบลงสักที
ถ้าลองใจคุณได้รักใครแล้ว มันจะรักอย่างนั้นตลอดไป ไม่มีวันจบ ไม่มีวันหยุดรักได้หรอก ต่อให้เลิกคบกัน หรือไม่เจอกันอีกเลยตลอดชีวิตก็เถอะ
ค่ะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ใครอะคะ ดูดีจังเลยนะคะ
อ๋อ คุณทุมาค่ะ เป็นสถาปนิกออกแบบภายในของบริษัทเราค่ะ คนนี้นะคะ ทั้งสวยทั้งเก่งเลยล่ะค่ะ
อืมค่ะ แต่ดูสนิทกับคุณเป้จังเลยนะคะ
อุ้ยค่ะ จนมีข่าวเมาส์กันนะคะ
เมาอะไรเหรอคะ
อืมก็เมาส์ว่าคุณประวันนะชอบคุณทุมาไงล่ะคะแหม ถ้าข่าวเมาส์เป็นจริงนะคะ สาวๆในบริษัทอะต้องตาร้อนอิจฉาคุณทุมากันเป็นแถวแน่ๆเลยล่ะค่ะ
ถ้าเราดีจริง ไม่เห็นต้องไปอิจฉาเขาเลยนี่คะ เดี๋ยวเขาก็หันมามองเราเอง
อืมแต่อย่างคุณทุมาใครจะไปสู้ไหวล่ะคะ
ไม่มีใครเก่งที่สุด หรือว่าดีที่สุดไปทุก ๆ เรื่องหรอกนะคะ
ก็จริงนะคะ
ถ้าพี่สายทองรู้จักสาวๆที่ขี้อิจฉาพวกนั้นเนี่ย ก็ฝากไปบอกด้วยนะคะว่าหมดสมัยแล้ว ที่ผู้หญิงต้องไปอิจฉาแย่งชิงผู้ชายกัน สมัยเนี้ย ผู้หญิงเก่ง มีความพร้อมทุกด้านไม่แพ้ผู้ชาย เราต่างหากที่จะต้องเป็นฝ่ายเลือกว่าจะคบใครหรือว่าจะชอบใคร ไม่ใช่เป็นฝ่ายถูกเลือกอีกต่อไปแล้ว
เชิญเลยค่ะลิฟต์ด้านนี้ค่ะ
ถ้าได้เงินมาแล้ว อาจจะเปิดบริษัทนะเตา
บริษัทอะไรล่ะ
ก็ขายของแล้วสิ
มันขายอะไร
ก็สินค้าจากตะวันออกนำเข้าไปขายที่อเมริกา ทั้งของไทยของจีน ญี่ปุ่น ที่ไหนๆก็เอาไปขาย ถ้าใครอยากได้ของจากตะวันออกอะนะรับรองเข้าร้านเราอะไม่มีผิดหวัง
อืม ก็น่าสนใจดีนะ
ถ้าเราตั้งบริษัทแม่ที่เมืองไทย เปิดที่นู่นเป็นสาขา ภาษีค่าใช้จ่ายอะไรก็น่าต่ำกว่านะ
คิดการใหญ่ไปหรือเปล่าแอร์ แค่สินค้าไทยก็พอมั้ง จะได้หาของง่าย
ตาว ตาวลืมไปแล้วเหรอว่าแอร์มีลุงที่ฮ่องกง มีลูกพี่ลูกน้องอยู่ที่ฟิลิปปินส์ ถ้าคิดจะทำอะนะ มีคนช่วยเยอะแยะ
ๆ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ช่วงนี้แอร์ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ละเอียด ได้เงินเมื่อไหร่นะ แล้วเราค่อยมาคุยรายละเอียดกันอีกที
ได้นี่แอร์ตั้งชื่อบริษัทไว้แล้วด้วยนะ Oriental Charm รู้ดีไหม
ขายเฉพาะชามเหรอจ๊ะ
อีไอ้ปืนปืน
พูดภาษาฝรั่งเศสได้ด้วยเหรอ
ค่ะ
เห็นน้องเงินบอกว่าจะหาเวลาเรียนภาษาจีนอีกนะคะ
เขาว่ายากเหมือนกันนะ แต่เรียนได้ก็ดี จีนน่ะเจริญจะตาย ประเทศไหนๆก็มีไชน่าทาวน์เขาว่าเป็นภาษาที่มีคนพูดเยอะที่สุดในโลกเลยนะอ๋อหนูโบจ๊ะ เที่ยงเนี้ยช่วยไปชิมอาหารเมนูใหม่ของโรงแรมด้วยกันหน่อยนะ
ได้ค่ะคุณพร้อม
น้องเนียนด้วยนะจ๊ะ
ค่ะคุณพร้อม
งั้นโบรีบไปคุยงานให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะ
จ้ะ
ดับแสงตะวัน ให้ฉันที
ฉันเคยแต่เป็นที่หนึ่ง
เพราะฉันไม่มี
ไม่ใช่ตัวสำรองของใคร
ให้เห็นให้
อย่าสร้างปัญหาให้กับครอบครัวของเราอีกเลยนะครับ ถ้าไม่เห็นกับผมก็ขอเห็นกับเด็กที่กำลังจะเกิดมาก็แล้วกัน ตอนนี้ ต้องมีใครสักคน หยุดสารความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรมได้แล้ว ซึ่งคนนั้นก็ควรเป็นคุณ
ผมไม่ปล่อยคุณไปไหนแล้วนะบอ
ให้เธอมอง
บอ
แฟนคุณเป้เป็นเด็กที่บริษัทเหรอคะ
ครับชื่อเนียน
โบอยากไปอยู่กับพี่ติ๊กที่ฮาวาย ไม่บอกเรื่องนี้กับใครนะคะ โดยเฉพาะตาวกับคุณเป้
ไม่มอง